อ่ะครับผมแวะมาดูร้านเฮียหวังดีกว่านะครับ
ถ้าเหลือข้างนอกจะไม่มีละ
วันนี้มี GoPro ห้า GoPro เจ็ดนะครับ
เนี่ยไอ้หกนี่
อ๋อใน GoPro หกก็มีนะครับ
อ่ามีหกมีเจ็ด
อ๋อห้าหกเจ็ดมีสามรุ่นนะครับตอนนี้มันต้อง GoPro GoPro เจ็ดอะมันถึงเป็น
เซ็งเลย
hyper smooth นะ แต่ว่า GoPro เนี่ยแหละสวยเลยเนี่ยเนี่ย Apple ที วี ยังเหลืออยู่นะเหลือไม่เยอะนะ
อ่ามีราคา
น่าแต่เราเรียงเรียงลำดับกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราอ่า GoPro Hero ห้าหกเจ็ดนะครับ ตัวนี้ตัวห้าตัวนี้เนี่ยพันห้าเอ่อแล้วก็ Lenovo แปดร้อย เอส ยี่สิบโอ้สวัสดีครับ Jupiternice วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดปัฐวิกรณ์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็วันนี้เหมือนจะได้ข่าวว่ามี iPhone เจ็ดร้อยยี่สิบแปดกิกเข้ามานะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีหรือเปล่า หรือว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับไปอ่ะครับผมแวะมาดูร้านเฮียหวังดีกว่านะครับ
ถ้าเหลือข้างนอกจะไม่มีละ
วันนี้มี GoPro ห้า GoPro เจ็ดนะครับ วันนี้ เอ่อต้องเอาไปซ่อมอีกนิดหน่อยนะครับตัวนี้เฮียเอาให้บอเปิดตอนนี้เปิดติดนะครับ
อ่า
แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ ก็เห็นในใน Facebook เขารับซ่อมอยู่นะ มีร้านรับซ่อมอยู่ เครื่องไม่ไม่น่าจะตกน้ำหรอกครับ ตกน้ำมันจะเป็นคราบน้ำไม่ตกนะครับ น่าจะเป็นที่อุปกรณ์เฉยๆนะ น่าจะซ่อมได้อยู่
วันนั้นยังติด
นะ GoPro ห้า
แต่น่าจะเป็นแบตเตอรี่มันนะ
ครับ เหมือนกัน
มีปหกนะ
ตอนนี้ก็ GoPro ห้า
ไม่ติด
มันต้องรอแบตชาร์จแบตสักแป๊บหนึ่งก่อนอ่ะ
เนี่ยไอ้หกนี่
อ๋อใน GoPro หกก็มีนะครับ
อ่ามีหกมีเจ็ด
อ๋อห้าหกเจ็ดมีสามรุ่นนะครับตอนนี้
แต่ว่าไม่ติดนะต้องไปซ่อมแบตมันเสื่อมนะ
เออแบตมันเสื่อม
แต่ว่าที่เอาที่แบตใช้ได้อะมันขึ้น
ใน GoPro ห้านะทุกคน
ขึ้นจริง เอาแบตที่ใช้ได้อะมันขึ้นขึ้นด้านหน้าด้านหลังไม่มีค่าไม่ตั้งค่านะ
GoPro อ๋อโอ้ยอ๋อนี่นี่นี่ GoPro หกตอนนี้หกหกวะยังมีขีดนี่หกดู
อันนี้น่าจะพอเฉยๆ
อ๋อ GoPro ใช่ไหมเฉยๆ
มันเขาชอบเขาชอบปิดเขาชอบใส่รหัสไง
<laughs> แล้วพ่อค้าก็ยุ่งเลยที่นี่
ยุ่ง
เออใช่
เครื่อง
เออเล่นแล้วไม่ใส่รหัสเฉยเลยพ่อค้าได้ปวดหัวแล้วเออ
เจ็ดแปดร้อยอ่ะ
อ๋อ
เราต้องขายเจ็ดแปดร้อย
<laughs> เซ็งเลยนะมัน reset ได้เลย <laughs> แต่ก็คงไม่ควรจะ
เอ๊ะ
มาใส่รหัสนะครับ
มันไม่มีปากกานี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้มีปากกาเหรอ
อ๋อเมื่อกี้ตัว
อ๋อแท็บนี่ไงนี่ไงแท็บแท็บแท็บ
ผิดแล้วเนี่ย
A แท็บ A
<laughs> ผิดราคาแล้วสิ
ไม่ใช่ผิด
อ๋อ
นึกว่าไอตัวไอตัว X ไง
อ๋อแท็บ A แท็บ A
ตัว เนี่ยถ้ามีปากกาเขาเอาไปแล้ว
ใช่
อ๋อเนี่ยนี่นี่นิดา
ลูกค้าประจำ
เมื่อกี้เขาเขาลองว่าหาตัวปากกา
มันต้อง เออ มันต้อง GoPro GoPro เจ็ดอะมันถึงเป็น
เซ็งเลย
hyper smooth นะตอนนี้มันก็
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ขายง่ายอยู่แล้ว
กันสั่น
อันนี้ขายง่าย
ถูกถูกถูกกับราคานี้อีก <laughs> ถูกถูกกับราคานี้ใช่ไหม
มาไหมคะ
ใช่ถูกกว่าราคานี้ไม่ใช่ราคานี้
ใช่เดี๋ยวให้เฮียเขียนใหม่
หัว
เอ่อ
หัวแล้วเขียน
อ๋อตัวนี้เป็น iPod นะครับ
ราคาเกิน
ราคาเกิน
iPod หนึ่งพันติดคาว หนึ่งพันนะครับตัวนี้
นี่ว่าราคา
ก็ ตอนนี้ ไอ คิว หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ ไอ คิว Z แต่ว่า GoPro เนี่ยแหละสวยเลยเนี่ยเนี่ย แต่ว่าก็ต้องเอาไปทำอีกนิดหน่อยนะครับ
ค่ะมีหลายตัวอยู่นะมีหลาย
มีหลายตัวอยู่ใช่ไหม อ๋อเนี่ย
มีมันเหลือประมาณสิบตัว
สิบตัวใช่ไหม
อันนี้เท่าไหร่
เอาไปขายไปสองร้อย
ไหนตัวเจ็ดตัวเจ็ดดูดู
มีแต่ตัวโปร
อ๋อไม่แต่ตัวโปร
นี่ตัวห้า
ห้าฮีโร่ห้าฮีโร่หก อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็ ไอ คิว เหมือนกันนะทุกคน
มีติดอยู่ตัวเดียว
ไอคิว
หามาเนี่ยเนี่ยเซ็งเลย ที่ว่ามันต้องเมืองอะที่ไหนได้ได้ได้แค่สองสามเครื่องเอง
ใช่ ใช่
มาสิบสองตัวได้แค่สามตัวที่ใช้ได้
โอ้
แบ่งให้ลูกชายตัวหนึ่งขายไปสองตัว
เอาสองตัว เรียบร้อยเลยใช่ไหมโดนโดนยึดไปหนึ่งตัว
ที่เหลือจบ
เฮียบอก
ลูกชายโดนยึดไปแล้ว
นี่อะไรมันดูของ
ยึดไปหนึ่งตัวนะ เอ๊ะ ตอนนี้หัวเว่ย พันเดียวอ่ะตัวเดียวเนี่ยเครื่องพันมาแล้วเนี่ยใครสนใจเครื่องพันรอบที่แล้วตามหาใช่ไหมครับเนี่ยมาแล้วร้านเฮียร้านเฮียมาแล้วหัวเว่ย
ไม่มี
จอใหญ่นะครับประมาณสี่จุดห้าบ้าง
อันนี้แปดเลยห้า อันนี้ห้านิ้วตอนนี้สี่จุดห้า
เอออ๋ออันนี้ห้านิ้วนะหัวเว่ยตัวนี้นะ
หาไป เอาไม่ต้องใส่กล่องกลับบ้าน
ตอนนี้สี่จุดห้า
ได้เลย
น่าสนอยู่นะครับขายต่อขอเปิดด้วยกัน
หมดแล้วแต่ว่าวันนี้แกจะให้เขามาขายของแหละ
แบตน่าจะหมดนะทุกคน
วันนี้
ไม่
สอบ
ครับผม
ข้าวข้างเดียว
โอลิมปิก ต้องไปไป
จอห้านิ้ว
แข่ง สอบที่บ้าน
แบตน่าจะหมดนะครับให้เราใช้แบตตัวนี้หน่อยได้ไหมครับ
สอบที่บ้านนะไม่ให้ออก
เอ๊ะ
วันนี้ต้องลองแต่ว่าจริงๆเสาร์อาทิตย์สองเรียน
เอาชาร์จไว้ก่อน แล้วก็มีชุดของ Samsung นะครับ Samsung เดี๋ยวไอตัว GoPro ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลอง
แค่สอง
เอาแบตเตอรี่ของผมลอง test ดูก่อนนะครับ Apple ที วี ยังเหลืออยู่นะเหลือไม่เยอะละ
ก็คือมันมันกดแล้วมันไม่ตรงกับของพี่ใช่ไหม
อ่ะมีราคาอยู่ไม่ใช่เหรอ ตามนี้เลยใช่ไหมใช่
อ่ามันอาจจะตรงก็ได้แต่ผมผมไม่รู้ว่าจุดมันอยู่ไหนบางทีมือไม่ตรงจุดนะครับ
มันมี Apple ทีวีอะครับ
<laughs> มือผมไม่ตรงจุดครับ แต่ว่าทัชสกรีนใช้ได้ปกติครับ
ไม่ติดครับ
ก็ตอนนี้เราถ่ายวิดีโอก็ถ่ายปกติได้ประมาณอืมเราลองลองต่อ
อ่า อย่างเดียว ชาว
ต่อ คอมดูว่าสายสายไทซีครับสายไทซีต่อคอม
อันเนี้ยติดติดแต่ด้านหน้าด้านหลังไม่ติด
เสียบต่อคอมว่ามันภาพมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่
ด้านหน้ามีภาพขึ้นแต่ว่าด้านหลังไม่ติด
คือต่อคอมมันมันเชื่อมนี่
ค่ะ
เชื่อมอะไรพี่
อ่าต่อคอมเอาไว้เชื่อมพวกรูปภาพอะไรพวกเนี้ยเป็นมีเดีย
ลงเฉย
แต่ผมยังไม่เคยเอาเอาแอป GoPro ไปลงคอมอ่ะนะแต่ส่วนมากจะเชื่อมผ่านมือถือ
เหมือนกันหมดอะ อันนี้ไม่ต้องไม่ถึง
แต่ส่วนมากถ้าตั้งค่าก็คือตั้งค่าในในเครื่องกับมือถือ
อันนี้ไม่ต้องไปถึง อันนี้
แล้วต่อคอมก็คือเอาเอาเสียบต่อเอาภาพลงอย่างเดียวเอาไฟล์วิดีโอลงอย่างเดียวครับ
อันนี้มัน ดี ดี อาร์ สามครับแปด
อ่า GoPro เจ็ด
แปด
Black นะครับตัวนี้
อันนี้อ่ะ อันนี้รูดตรงเดี๋ยวรูดไปหกร้อยบาทแล้วเนี่ย
เนี่ยพันห้าโอ้น่าสนใจนะ
ไม่มีทุนไหนที่พี่ถ้าไม่ใช่พี่ผมไม่มีทางรูดไปถึงราคานี้อ่ะ
สองพันแพงไปใช่ไหมพี่
สองพันถ้าเปลี่ยนอีกสองก็สามพันห้าก็แพง
เพราะเนี่ยพี่ต้องรู้เนี่ยของเราเนี่ย
แบตอีก
อ่าเติม
เออ
แบตอีกสองร้อย
สี่พัน แล้วพวกอุปกรณ์ในกล่องอีกถ้าสมมุติเราไปซื้อต่าง
อาทิตย์หนึ่งนะพี่ อ่า
ก็ถ้าสมมติเรามีไทซีอีกใช่ไหมใช้ก็คือเป็นไทซีธรรมดาเสียบนะครับ
หากใช่ไหม เพื่อนผมเพิ่งซื้อมาของใหม่อ่ะหกพันสาม
ก็ลอง ลองลองตัดสินใจดู <laughs> ผมตัดสินใจแทนไม่ได้ถ้าคิดว่าถ้าคิดว่าโอเค
GoPro เจ็ด
ไม่ใช่นะครับ
ก็ก็ได้แต่ถามว่า
อันนี้รุ่นอะไร
ถ้าถามผมว่าโอเคไหมมันก็โอเคอยู่
รุ่นโปรเฉยๆนะ
ถ้าเราไปทำดู แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะแฮปของเฮียไป
อาทิตย์หนึ่งมีปัญหา
<laughs> ไม่ใช่นะจะแฮปของเฮียไปนะ
โอ้โห
อ่า
ตัวบางว่ะ
เอาตอนนั้นโอเคอยู่ใช่ไหมแต่ว่าจอมันเสียใช่ไหม
พูดเกิน
GoPro ห้าตอนนั้น ชอบที่มันเป็นอันเนี้ย Hyper Smooth เนี่ยแหละ
อาทิตย์หนึ่งมีปัญหามาคืนได้เลย
มันเดินถือภาพไม่สั่น
อืม มันมี gyro ข้างในใช่ไหม
ใช่มีแต่ตัวมัน
ใช่ครับมันมันเป็นการสั่นซอฟต์แวร์
รีโมทรีโมทเนี่ยไปโหลดในมือถือได้เลย
มันจับภาพแล้วมันครอปเอา
อ๋อมันใช้ซอฟต์แวร์เอา
ครอปเสร็จปุ๊บ ใช่ ภาพไม่สั่นครับ
นั่นอ่ะ
ไอ้เฮีย หัวเว่ยลองดูหน่อยเข้าเปล่า เออหัวเว่ยหัวเว่ยหัวเว่ย
โอ้ช้าว่ะ
อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวสายเดี๋ยวสายมันจะ fast charge นะ มันต้อง fast charge
มันร้อนนะแต่ว่า
มันร้อนแล้วใช่ไหม เดี๋ยวรอดูหัวเว่ย
ถ้าสักพันห้านี่พอได้อยู่ใช่ไหม
ครับเอาลองต่อเฮียดูได้ป่ะ
อันนี้ก็ให้นะให้สองพันห้าเนี่ยรูดให้รูดให้ห้าร้ร้อยไง
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยรู้ได้ห้าร้อย
อ๋ออันนั้นรุ่นเนี้ยน่าจะสองสองพันสองห้า
ถ้าตัวที่ที่ว่าโอเคนั่นน่ะให้สองพันสองไง
นี่ไงรุ่นที่แบบว่ามาเฮาปุ๊บ
มา
จับควางเพี้ยวิ่งไปเก็บ <laughs> โทรต่อได้อ่ะ
ตัวเนี้ยถ้าใช้คออย่างเดียวเนี่ยเดือนหนึ่งแบตไม่หมดอ่ะ
โอ้โหแบบมันเยอะเหมือนกันนะ
มันตัวตัวหนาหนาใหญ่ๆ
มันมี power bank ด้วยตัวนะ
อ๋อ
เนี่ยเสียบตรงนี้ชาร์จแบต
อ๋อ
ก็ชาร์จแบต
<laughs> ใช่
ให้เครื่องอื่นได้อีก
ใช่
เออมันมี power bank เลย
เป็นไฟฉายด้วย
<laughs>
เอาไปให
ให้แม่
้ ที่บ้านนะ
โคตรใหญ่
เออ
หายากอะรุ่นเนี่ย
จอสีด้วยนะ
โอ้
แล้วที่ชาร์จก็เป็น ชาร์จ
โอ้ถ้าถ้า
ชาร์จอย่างนี้
ถ้ากันน้ำได้ที่สวยเลยนะ
<laughs>
<laughs>
เอากันนั้นออก
กระน้ำออกไงไหลโจ๊กเลย นั่นนี่อะไรเครื่องทู Lenovo ตัวนี้ก็มีเนี่ยนี่ Oppo นี่ แอล จี เจ็ดร้อยเอง
ที่พี่บอก
กบอ่าใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ เอ่อแล้วก็
เห็น
Lenovo แปดร้อย เอส ยี่สิบโอ้
เลยก็จบ
ยี่สิบพัทปะยี่สิบพัทสองหมื่นสอง
ใช่ ใช่ใช่ เอส ยี่สิบสองหมื่นสองวันนั้นเห็นตาลายสองพันสอง
แต่ยุบไปแล้วใช่ไหม
<laughs> ก็จะใส่กระเป๋าแล้ว <laughs> ตัวเล็กบอกว่าใช่ใช่พี่สองพันสอง <laughs> ยิ้มเลย เออแล้วก็ เดี๋ยวผมดูนะกันขอดูนิดแป๊บ
อันนี้ติดราคานี่แม่อันนี้เหรอไม่ใช่นะ
ตอนนี้เป็นแท็บ A
อันนี้แพ็กแอร์ใช่
อ่ะแท็บ A ดูแท็บ A ก่อนนะ เริ่มต้นเลย ไม่ใส่รหัสด้วยถัดไป อ่าถัดไป รอแป๊บหนึ่งอ่า รอแป๊บหนึ่ง ถัดไปเวลา ถัดไปไม่ใส่
อ๋อเราก็แถวอะไรแท็บเอเหมือนกันปะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้อ่ะ ยอมรับอ่ะ
ให้ใส่อีเมลปะ
ไม่ใส่ไม่ใส่ข้ามอ่ะ ข้าม ข้าม เสร็จ มาแล้วแท็บ A สวยมากเครื่องนี้
ดูใหม่อยู่เลย
เออใหม่กิ๊บเลยอะ แน่ เนาะ
ต้องเลื่อนอย่างนี้ปะแอปทั้งหมดเอาดิเอาไปหน้าโฮมก่อน ยังไง
อืม สิบหกกิกอะ
ตอนนี้ใส่อะไรใส่มีปากกา
มีปากกาเออ
ใส่ซิมได้
ไหนสอยมาสองเครื่องแล้วผมอะ จัดมาสองเครื่องแล้ว
อ่ามีชุดหนึ่งสี่สิบบาท
เออลมเย็นดีนะวันนี้ไม่ร้อนนะ
ไม่เย็นไม่เย็นได้ไงก็เฮียเปิดพัดลม
ชุดหนึ่งมีสายชาร์จด้วย
อ๋อผมนึกว่าเย็นได้ไงฝนลมนี่เอง <laughs> คือว่าวันนี้ทำไมมีลมเย็นจัง <laughs> ทำไมลมเย็นจังวันนี้
มีหูพังด้วยอะครับ ไม่มีครับ
นั่นแหละ Huawei จี อาร์ ห้า ใช่ไหม
จี อาร์ ห้า
เท่าไหร่
เจ ห้า
สองเจ็ดใช่ไหม
สองเจ็ด
แล้วก็
ได้สี่สิบบาททั้งเส้นเลยสายชาร์จด้วย
เอ่อเจเจ็ด Pro ใช่ไหม เจ เจ็ด Core
ครับผม
เจ็ดโปร
เจ เจ็ด Pro อ่ะอืม ขอสามสี่ สามสี่ศูนย์ศูนย์ สามสี่ศูนย์ศูนย์
ไม่ติดนะ ไม่ติด อ่ะ
อ๋อมันจะ
เครื่องไม่ติดเลย
ไม่ติดเลย
สวย เดี๋ยวเก็บไว้กันนะครับ
เนี่ยมีตัวเนี้ยติด ตัวนี้มันเป็นตัวแรกตัวนี้
ตัวแรก
ตัวแรก สองพันสิบแปด
แล้วก็มีฝั่งโน้นอีกเนาะมีอะไรบ้างไหมเนาะ
ขาย สองพันห้า
เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับฝั่งโน้น นี่โนเกียโนเกีย
เดี๋ยว ที่โนเกียแบบทัชสกรีนเหรอ
อ๋อโนเกียหนึ่งเหรอ ทัชสกรีนไงโนเกียหนึ่งไงเนี่ย
ผมผมแจ้งไปแล้วอะครับ
อืมจิกแรม storage แปดนะทุกคน
ต้องรอของเขาอะไปถึง
อืม พันห้า
อ่าที่สาขาปลายทางเขาจะตีกลับมาได้
พันห้า
มี ZenFone ZenFone Go เหรอ
ใช่ผมผมแจ้ง่ไปดีซีไปแล้วอะครับ
ใช ใช่
ครับผมครับครับผมครับ
อะไรสองพันเจ็ดนะ
โนเกียอะไร
โนเกียโนเกีย
โนเกียสี่จุดสอง
โนเกีย ใช่ไหม แล้วก็มี เจ สี่
สี่พัท เจห้า
สี่พันสี่ห้า
เจห้า Pro เจ สอง Pro
ใช่ใช่
ว่าร้อยร้อยละเก้าสิบเก้าแล้ว
แล้วก็ ASUS
ถ้าธรรมดานี่แหละ พวกซัมซุงอะไรวีโว่อะไรได้
นะ โอเค น่าแต่เราเรียงเรียงลำดับกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเรา อ่า GoPro Hero ห้าหกเจ็ดนะครับ ตัวนี้ ตัวห้าตัวนี้เนี่ยพันห้าก็คือเครื่อง
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ปะไม่ติดอะเนาะ โอเค แล้วก็ อ่า ตัวนั้น Hero ห้าตอนนั้นก็คือ เปิดติดทุกอย่างโอเค
ไม่ติด ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดเหมือนกัน
ตัวตัวตัวนี้มันบินตัวโปรเฉยๆนะไอตัวสองพันสิบแปด
อ๋อ
ตัวสองพันสิบแปดที่ใช้ได้
อ๋อ GoPro สองพันสิบแปดโอเค GoPro สองพันสิบแปดนะครับใช่ไหมเท่าไหร่ครับ
สองพันห้า
อ๋อสองห้าแล้วคน อ่าสวยนะสองห้า หรือไม่ก็สองพันสิบแปดก็ได้นะ <laughs> คิดหนักอะ <laughs> สองพันสิบแปด
แต่ไม่มีการสั่นด้วยอ่ะพี่ที่พี่บอก
ใช่ไม่มีการสั่น อันนี้แหละสิ่งที่น่ากลัวที่สุด <laughs> โอเค แล้วก็ตัวนี้ <coughs> ตอนนี้หกปะ
ติดด้านหน้าเหมือนกันด้านหลังไม่ติด
อ๋อ ก็คือ อ่า จอหน้าติดแต่จอหลังไม่ติดนะครับ ตอนนี้เป็น GoPro หกเนาะ น่าจะหก
น่าจะ ไม่ใช่โปรหกนะตัวตัวโปรเฉยๆมั้ง
หกแล้วห้า
เนี่ยข้างๆข้างมันกินไว้เนี่ย
นะ เขียนไว้ไหม เขียนไว้ปะ
เนี่ย
อ๋อ GoPro Hero มัน Hero
ถ้ามีห้ามันจะเขียนห้าหกก็เขียนหกเจ็ดก็เขียนเจ็ดดีกว่า
อ๋อ อ๋อ GoPro Hero เท่าไหร่ตัวนี้เฮีย
พันเดียว
อืมหนึ่งพันนะครับตอนนี้ ถ้าใครไปตั้งไว้ถ่ายนะ
ติดอยู่ติดอยู่
เออ เราไปตั้งไว้ถ่ายหนึ่งพันนะตัวเนี้ย แต่ว่าจอหน้ามันมันถ่ายได้ถ่ายได้ปกติแต่ว่าเพียงแต่จอหลังมันไม่ติดแค่นั้นแหละ นะ ผมก็อยากได้เหมือนกันนะแต่ว่ามีสองอันแล้วไง <laughs> แต่คนข้างๆกระทืบมันนะผม <laughs> ผมอยากได้ผมก็อยากได้นะแต่ว่า คนข้างๆนะจ้องอยู่
ผอไม่มาอนุมัติ
หก หกนี่ไม่ติดเลยใช่ไหมเฮีย
เออ
ฮะ
หกนี่ไม่ติดเลย
ไม่ติด
ตอนตอนนี้ก็หกใช่ไหมไม่ติดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ก็ฟอเหมือนกัน
แน่หกว่ะหกหกฮีโร่หก
เหรอหกก็หก
เท่าไหร่ครับตอนนี้
อันเดียวเหมือนกัน
อ๋อติดไหมติดเหมือนกัน
ติด
ไม่ติดเลยใช่ไหม
แต่ไม่ติด
อ๋อ ต้องพาไปหาหมอซะหน่อยแล้วนะ ไม่ติด
อ่า
อืม ลองเปลี่ยนแบตแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนแล้วไม่ติด
ลองเปลี่ยนแล้วไม่ติดเลยอ่ะ น่าน่าสนนะต้องต้องไปทำอีกนิดหนึ่งนะหนึ่งพันนะตอนนี้
หกนี่ก็ลองเปลี่ยนแบตดูแล้วใช่ไหมเฮีย ไม่ติดเลย
แต่ว่าตอนนี้นี่ น่าสนใจอยู่นะ GoPro Hero สองพันสิบ แปด นะครับตัวนี้ คันเดียว เอาไปตั้งไว้ไงนะแล้วแบบว่า แบบเป็นอีกอีกมุมหนึ่งไงนะ วิ่งวิ่งไปเตะปิ้ว <laughs> ไปตั้งสนามฟุตบอล สวยตอนเนี้ยน่าสนนะเปิดติด มีแบตเตอรี่ให้มันอะ
แบตมันใช้ด้วยกันได้หมดเลยเหรอพี่
ใช่ครับผมตั้งแต่ห้าหกเจ็ดครับใช้ได้กันได้ แปดก็ใช้ได้แหละจริงแล้วมัน
ตัวนี้ก็ตัวเดียวกันนะแต่ก็ไอตัวนี้ก็ใช้ได้
ใช่ใช่ ใช้ได้ ตัวนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างเนี่ยตอนนี้
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยอ่ะ
เคสก็ยังไม่มีเลย
มีมีแบตตัวนี้ให้ปะ
อ่า
แบตตัวนี้ให้ใช่ไหม
เคสก็ไม่มี
เฮ้ยก็ไม่มีใช่ไหม นี่เหรอ ฮีโร่สองพันสิบแปด เดี๋ยวเราลองเอาแบตใส่กันนะกันนะทุกคนนะลองถือแป๊บนึง ก็เดี๋ยวนะ ก็เหลือแต่ตัวฮีโร่เจ็ดนั่นตอนนี้ทัด ทัดไม่ติดแต่ว่าพวกติดมอไซค์น่าจะแจ่มอยู่นะครับตอนนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ติดแต่หน้าจอหลังไม่ติด นะครับแต่ว่าสามารถอัดวิดีโอได้นะครับ นะทางนี้น่าจะหมดละก็วันนี้เดี๋ยวลาเฮียกับเจไปก่อนละกันนะครับผมเฮียผมไปก่อนนะครับทางนั้นวันนี้สวัสดีครับเจไปนะครับ
อาทิตย์หน้าค่อยมา
ได้อาทิตย์หน้าอย่าลืมนะชุดใหญ่
มาเช้า
<laughs> ไปแล้วครับ อ่ามีแท็บเล็ตเท่าไหร่แท็บเล็ตตอนนั้นอ่ะ
เอาไปสองพัน
อืม
อ๋อไอเจ็ดเจนสี่
ไอ เจ็ด Gen สี่ นั่นไอ ไอโฟนนั่นอ่ะ
ไอโฟนเจ็ดร้อยยี่สิบแปดกิก
เออดูหน่อย เอามา iPhone เจ็ดร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ตัวเดียว iPhone เจ็ด อ่ะ มีกอง ทีมทอมด้วยนะทุกคน ชุดทีมทอมกับตัวกอง เล็กตันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูกองดูกองดิจิตอลก่อน
อันนี้เห็นหลายอาทิตย์แล้วนะ
เออ ไอกองดิจิตอลนี่ หลายที่เลยเหมือนกันนะ อ๋อ มาเช้ามาก่อนได้เปรียบนะครับ มาลงเลยดีกว่า เน่เน่เน่โนเกีย ไว้โทรเข้าโทรออกรับสายก็เยอะเหมือนกัน ตอนนี้มันเป็นแท็บเล็ตเยอะเหมือนกันนะวันนี้นะ อันนี้ก็แท็บเล็ต อันนี้ก็ iMobile นะครับ น่ะ หรือเปล่า
ไปลองเสียบดูก่อนเนาะ
ไอ คิว iMobile ไอ คิว ทุกคน คนละแปดสิบหนึ่งถึงหนึ่งร้อย นะครับ